มันมีทุกจุดเลยที่เราจะสามารถถลายไปได้เรื่อยๆ และก็ยังสามารถไปกลับมาได้อีกด้วยนะ แต่ประเด็นไม่ใช่แค่นั้นครับ มันสามารถยิงศัตรูได้อีกด้วยนะ เวลาเราอยู่ข้างบนนี้ หัวแตกไปดี พี่ว่าอันนี้น่าจะเป็นกิจกรรมนะ เดี๋ยวมันก็น่าจะเอาออกไป แต่ถ้าเล่นจนเสียนะ พี่ว่ามันบังคับง่ายอยู่นะ มันจะสามารถชะลอได้นะถ้าเรากดยึดไปยึดมาเห็นปะเราจะสามารถยิงศัตรูบนนี้แบบ แต่มันก็เสียเปรียบนะ เพราะว่ามันโล่งไง ด้วยความที่มันตั้ง ice wall ไม่ได้ แต่มันสามารถพันยาได้นะ เวลาอยู่บนนี้ แต่พี่รู้สึกว่าไปไปมามันเหมือนสวนสนุกมากเลย รถไฟเหาะอะไรประมาณนี้ดูดิ มันสามารถ warp ไปนู่นไปนี่ไวมากเดินทางอ่ะ และมีกล่องของขวัญนะซึ่งของขวัญเนี่ยจะ drop ของให้เยอะมาก มันเหมือนจะมากระเด็นออกมาจากกล่องอ่ะ ต่อไปก็จะเป็นจุดเรียกรถนั่นเอง ซึ่งรถเนี้ยจะเป็นรถน้ำแข็ง และรถนี้สามารถยิงได้นะสำหรับคนที่นั่งไปด้วย แต่คนขับไม่สามารถยิงได้ และไฮไลท์เลยนั่นก็คือการโหนสลิงครับ โหนสลิงรอบนี้ทุกคนสังเกตดีๆข้างหลังมันเป็นสายฟ้าเชื่อม แต่มันสามารถยิงปืนได้ ปกติแล้วอะ